วันนี้จะมาดูเรื่องพัตต์กันต่อนะครับ พยายามจะสร้างให้ท่านนักกอล์ฟเป็นนักพัตต์ที่ดีขึ้นนะครับ เรามาจะดูถึงระดับของไหล่นะครับในการพัตต์ว่ามีความสำคัญกับการพัตต์แค่ไหนนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะต่างกับ full swing เราต้องการเล่น full swing ด้วยการที่กระดูกสันหลังเอนออกจากเป้าหมายเล็กน้อย ไหล่ขวาต่ำกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยนะครับ แต่เราไม่ต้องการนะครับไหล่ที่เป็นแบบนี้เลยในการพัตต์นะครับ ไม่ต้องการทั้งแบบนี้ ไม่ต้องการทั้งแบบนี้นะครับ เราต้องการให้ไหล่ของเรานะครับ จัดให้อยู่ในระดับเดียวกันที่สุดที่ระดับเดียวได้นะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับ ที่มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะจัดแนวไหล่นะครับ ให้ได้เท่ากันก็เพราะว่าเราต้องการสวิงพัตเตอร์ในลักษณะ pendulum แบบนี้นะครับ วางลูกกอล์ฟอยู่หน้าจุดต่ำสุดนิดนึงเพื่อจะให้เราพัตเสยโดยที่เราไม่ต้องพยายามจะพัตเสยนะครับ เพื่อจะสร้างมุมปะทะที่ดี ไหล่ที่ไม่เท่ากันนะครับ สามารถสร้างปัญหาได้แน่นอน ถ้ามันต่ำกว่ามากนัก เราก็จะพบว่าเราเสยมากเกินไป หรือว่าถ้าเกิดไหล่ซ้ายต่ำเกินไป เราก็จะตีลงมากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาระดับไหล่เป็นสิ่งสำคัญและนักกอล์ฟส่วนมากนะครับ ที่ไม่สามารถรักษาระดับได้นะครับ ก็มาดูกันวิธีที่การจับ grip ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ นักกอล์ฟที่จับไม้ cross hand ก็จะมีแนวโน้มที่ไหล่ซ้ายต่ำไป นักกอล์ฟที่จับไม้ที่เรียกว่า convention หรือปกติ ก็จะมีโอกาสที่ไหล่ขวาต่ำไปเนื่องจากว่ามือขวาอยู่ต่ำกว่า เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะอย่าให้มือนั้นนะครับ ห่างจากกันนักนะครับสำหรับการจับ grip convention นะครับ มือขวาอยู่ข้างล่างนะครับ ให้แน่ใจว่าฝ่ามือขวานะครับ อยู่บริเวณนิ้วนางลักษณะแบบนี้นะครับ บริเวณนิ้วนางนะครับ อย่าให้ต่ำแยกจากกันออกไปลักษณะแบบนี้ นะครับ มากเกินไปซึ่งจะทำให้ไหล่ขวาผมต่ำกว่าแน่นอนนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดท่านเป็นคนชอบ cross hand ซึ่งปัจจุบัน cross hand นิยมมาก ก็อย่าให้มือซ้ายนะครับ ลงไปห่างจากมือขวาขนาดนี้นะครับ ให้มือซ้ายฝ่ามือซ้ายนะครับ ยังอยู่บริเวณนิ้วนางของมือขวาอยู่ในลักษณะแบบนี้เช่นกันนะครับ เพื่อจัดระดับของไหล่ของท่านนะครับ ให้เท่ากันที่สุดที่จะเท่าได้ นอกจากในเรื่องของแรงแนวปะทะนะครับ ที่มักจะเสยไปนะครับ หรือตีลงมากไปถ้าไหล่ท่านไม่เท่ากันแล้วนะครับท่านนักกอล์ฟที่มีอาการนี้หนักมากๆนะครับ เราจะพบถึงการใช้มือเข้ามาได้ด้วยนะครับ นึกภาพ ถ้าผมจดลูกไหล่ square ในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือไหล่มีความเท่ากันหรือเลเวลกันแบบนี้ได้ พัตเตอร์ของผมก็จะเดินทางค่อนข้างที่จะเป็นอิสระแบบนี้ได้ ถ้าผมเอนไหล่ขวาต่ำเกินมากเกินไปจะเห็นว่าในความเป็นจริงแล้วพัตเตอร์ผมจะเริ่มติดพื้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะก็ที่เอนมากๆแบบนี้นะครับ ท่านไม่สามารถใช้ไหล่ได้แล้วครับ เพราะไม่พัตเตอร์จะไม่ขึ้นจากพื้นนะครับ ท่านก็จะโกงนะครับ ด้วยมีลักษณะอาการที่ จริงๆแล้วยกพัตเตอร์ขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไม่รู้จะลากยังไงมันลากไม่ได้นะครับก็จะยกขึ้นแล้วก็พัตด้วยมือตรงกันข้ามถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟเป็นคนที่ cross hand แล้วอยู่ด้านนี้มากๆนะครับช่วง downstroke นะครับท่านลงไปไม่ได้นะครับท่านก็จะชักแขนขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการจัดระดับของไหล่ง่ายๆนะครับเป็น key สำคัญในการที่จะเป็นนักพัตที่ดีนะครับอยู่ที่บ้านนะครับไม่ว่าท่านจะจับ cross hand นะครับหรือ convention ไม่เป็นไรนะครับแน่ใจว่ามือสองมืออย่าห่างกันมากนักนะครับ จัดท่าลักษณะแบบนี้มองกระจกนะครับให้แน่ใจว่าไหล่สองไหล่ของเราเท่ากันนะครับ นะ เข้าจดลูกลักษณะแบบนี้ครับเช็คอยู่เสมอครับไหล่สองไหล่ที่เท่ากันกระดูกสันหลังที่อยู่ตรงกลางนะครับถ้าท่านเพียงแค่จดลูกได้แบบนี้นะครับเลื่อนลูกมาอยู่ตรงกลางนะครับเลอะ เลื่อนเลื่อนลูกมาอยู่ข้างหน้านะครับไม่อยู่ตรงกลางมากไปเลื่อนลูกให้มาอยู่ด้านหน้าของกระดูกสันหลังของท่านนะครับไหล่ท่านเท่ากันเลื่อนลูกมาอยู่ด้านหน้าท่านจะมีพัตมุมเสยที่กำลังดีมากๆเพราะฉะนั้นการจัดระดับไหล่เป็นคีย์สำคัญครับลองฝึกซ้อมดูครับ